อยู่ไหนมา
โอ้ เลาะผมอะ
ปลาบ่ใครกินน้ำใจเลยค่ะ ก็จะได้ดึงยา
บ่
โดนจังได้ดึงยา
ปึ๊บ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 เบิ่งเด้อเด้อ ผมเบิ่งปลาในกระติกเด้อเด้อ จึ๊บ เอาได้พอกินอยู่
ลุกไปบ้านนั่นน่ะ พอดีปลาไปกินทันได้น้อยนึงไง ปลานี่พันได้นะ
ฝากไป เอาเติมกันก่อน
หมดมือมันบ่ได้พอเตียวนะเว้ย
<laughs>
หาก็มากินน้องคำเนี่ย บ่ใครติดกันโดนก็จังติด
ครับ
ปลาตัวน้อย ปลากระดีกว่าหลาย
แม่นครับ หลายกระดอกกระเดี้ย ปลากระดีเนี่ย น่ะ หลายเกิน
ก็เจ็บบ่ติดนี่ล่ะ มันติดมาก็ขนาดตัวท่ออย่างปลากระดี
ปากมันน้อย
เออ
โอ้ คันมันติดมาได้หลายจัง ปลากระดีเนี่ย
เออ
<laughs> ปากมันน้อยเกิน
เมื่อละสี่ห้าตัวพุ่นนั่นล่ะ เมื่อไรก็ได้
บ่
เออ
ได้อยู่วะ
เออ ได้อยู่
เออ
ปลากระดีก็ได้
เอาไปเฮ็ดหยังกินปลากระดี ทอด ทอดก็แซ่บ ปลากระดี เฮ็ดแดดเดียว
แดดเดียว มันก็บ่ติดง่ายโดนโอย ว่าหันชั่วโมงละโตก็บ่ได้
<laughs> นี่ ได้แล้วเด่นลา เอาหลุดอีก
ปลาตัวน้อยมันกินยาก เบ็ดก็ยังน้อยอยู่ล่ะ
ครับ
อ่ะ มันเบ็ดแง้มก่อนย่านเกาะมือ
อันตราย
เกาะหลังมือยายได้ไปหนองแฮดนะ
เห็นบ่
เกาะหลังมือผู้เฒ่านะเป็นหนังเกาะที่หนังไว้นะ
ครับ
เอามีดแหก <laughs> แล้วก็ดึง
เสียว
คือ <laughs> บนบุดอกง่ายเบ็ดมันเนี่ย
เดี๋ยวฝนบ่ตกแฮง
เมื่อก่อนนี่หาได้กินกระติกนี่แหละอย่างก้อน
เออ อยู่ท่าใด ติกท่าใด
ติกนี่นะ
วันเนี้ย เต็มกระติก
เออ เมื่อวานนี้ได้สามตัว
โอ้
ได้แปดตัว ตัวน้อยตัว ตัวใหญ่สองตัวเนาะ เมื่อวานนี้บ่ได้ปลา ก้อนนี้ได้ วันนี้ก็เลยบ่ได้ ก็หาก็คือหน้าแล้งว่าหั่นเนาะ
ครับ
หน้าแล้งหั่น โอ้ ได้แค่กระติกนี่เนี่ย ติกนี่ ปลาหน้าแล้งเนี่ยปลามันบ่ขึ้นเนี่ย
ครับ
บ่ได้น้ำหลายจังมัน
จึ๊บ เออ
คือก็ละ คือก็มันสิติดเลยนะ แต่ว่าที่เซาแต่อันเนี้ยเนี่ยก็เซาบ่ได้แค่เนี่ย คือสิติดเลย
เนี่ยนี่ล่ะ มันกินดีกว่าหมู่
เออ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเลี้ยงไว้นะครับ บ่ติด ไผก็ติดปลาหลุดบ่ เอาไผบ่
ของไผติ
เออ
เอาแล้วน้องบอนได้ไปกับเพิ่นบ่
อ๋อ บ่ได้ไปจ้ะ
เออ เพิ่นก็ปลาหลุดตัวใหญ่ดีจังวะก็
บ่ได้ไปจ้ะ
น้องบอนน่ะ
อยู่ที่ไหนน้องบอน ที่ลูกยายบ่รู้
ว่าทางวังมน
ทางหนองมน
วังมน
อ๋อ จ้ะ บ่ได้ไปจ้ะ
ไปทางซอยวารีนะ เข้าไปทางข้างวัดชลประทานนี่ หลังวัดชลประทานนะ ไปเบิ่งปีกายนี่ โอ้ มีแต่โตบักใหญ่บักใหญ่
นั่นแหละ บ่เคยไปก็ได้ เขาไปกินนำบ้านอ้อมแอ้มที่ละ พ่อแม่เนี่ย
หากินใกล้บ้านดีกว่า เห็นบ่
ไกลไร รถ
เมื่อยไปไกลอะ
บ่ให้ไปไกลไร
ครับ
รถก็บ่ดีแล้ว มานี่มาหมอนี่นะ หอมหรือแป้ง จักหน้อยก่อน รอกินลาก่อน บ่ลงมาเฮียเนี่ย โอ้ย ก็ติดนะ โอ้ มาเลยนะ
มาเลยนะ ได้ตั้งหลายโตกว่านะ
โอ้ ค่ะได้นะ
<laughs> ได้ตื้มอีกบ่
เอ้า กูจิงบ่กิน กูบ่ได้ฮี่กองเก้ากูเหีย อันใหญ่ ผู้ชายใหญ่หันกินกูดิ เอา อันว่ายายหลี ยายหลีติกอยู่ แล้วกูก็เลยย่างไปใต้ไปเมียพอ ขี่รถไปเมียพอ อ้า ไปกับตัวเลย เนี่ย เนี่ย
เออ
ตัวใหญ่เลยบ่
ได้ปลาใหญ่เลย
ปลาใหญ่เนี่ย โอ้ย มันหาไปกินก่อนละ กูบ่หาก็ได้ปลาเนี่ย ก็อยู่คนเดียวก็เป็นหยังมีหยัง สิเก็บที่หาเนี่ยก่อนเนี่ย ที่แป้งก็ในห้อยแป้งมันได้มาจากไหนวะ มันสิกลับบ้านเรา กูเอิ้นมานั่งนี่ก่อนเรา กูอยากมาฮี่เรา กูพากูมานั่งกิน ก็เลยเอิ้นแป้งมานั่ง นั่งรอรถนั้น ยายแพงบ่ไปหาลูกเด้ สิย่านหยัง อันกำนันกับลูกเลาะแม่นเบิดมื้ออยู่เนี่ย เออ กลับนะ เดี๋ยว เอาจากตัวกันนั้นเน็บๆๆ อยู่เนี่ย เนี่ย ไปเรื่อยก็ได้ กินไปเถอะเว้ย ค่ำ จักโมงแล้วเนี่ย 4 โมงครึ่ง เฮ้ย หมอ ที่นาลุงซี่น่ะ